สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาเสนอตอน นกกระสากับหมาจิ้งจอก
<laughs> เออ หัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้เนอะ <laughs> ฮะ
นี่นี่เธอจำงานวันเกิดของแพะขาวได้ไหมสนุกมากเลยเธอว่าไหม
ฮะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่เต่าจำได้มันหนุกหนานมากเลยนะแพะขาวนะชอบของขวัญของเธอมากเลยนะกล่องก็ใหญ่โบกับกระดาษห่อของขวัญก็จ่วยด้วยและของในกล่องก็ยังมีข้าวของอื่นๆอีกมากเลย
แหม ใครๆก็ชอบของขวัญของฉันทั้งนั้นแหละจ้า
เออ <laughs>
ว้าว ของขวัญเหรอ ของขวัญใหญ่ๆโตๆในนั้นต้องมีของมีค่าแน่เลย เอ๊ะ แล้วทำไงนะ เราถึงจะได้บ้างอ่ะ โอ้ นึกออกแล้ว เราก็จัดงานวันเกิดของเราบ้างดียาฮูเอ้ยแต่ว่ามีงานวันเกิดก็ต้องมีแขก งั้นก็ต้องมีอาหารด้วยละสิ เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องเลี้ยงแขกให้สิ้นเปลืองด้วยล่ะอ่านึกออกแล้วเราก็เชิญแค่นกกระสาตัวเดียวสิ เราจะเชิญแขกที่ให้ของขวัญราคาถูกๆทำไมกันเล่า
โยโฮ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดจ้าคุณจิ้งจอก
โอ้เชิญเลยคุณนกกระสา
เอ๊ะตายจริงทำไมงานวันเกิดของเธอถึงได้เงียบเหงาอย่างนี้ล่ะจ้าคุณจิ้งจอกไม่เห็นจะครึกครื้นประดับประดาเหมือนมีใครมาร่วมงานเลยนะจ๊ะ
อ๋อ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 เหรอเออเออเออจริงด้วยสิเออฉันนี่แย่จริงๆเลยดูสิมัวแต่วุ่นเรื่องอาหารเนี่ยแหละเลยลืมชวนใครๆซะสนิทเลยนะ เออแต่ก็ช่างเถอะแค่เธอมาฉันก็ดีใจแล้วนะแม่นกกระสาเพราะเธอเป็นแขกที่ให้ของขวัญเอ้ยเป็นแขกที่สำคัญกว่าใครๆเลยล่ะ
อืมจ้า อ๋อจ้า อืม
เออเกือบลืมไปเลยของขวัญอะของขวัญใช่ของขวัญฉันเอาไปเก็บก่อนดีกว่านะจะได้ไม่เกะกะไง
อ๋อจ้า
ตอนนี้ก็ได้เวลาเลี้ยงฉลองกันแล้วนะแม่นกกระสาเนี่ยซุปแสนอร่อยซึ่งฉันทำเป็นพิเศษเชียวนะ
อืม อ๋อ อืม
ลงมือทานกันดีกว่านะนะ
จ้า หิวเออเอ๋เอ๊ะเอ๋โอ้โอเอ๊ะ
โอ้ยทำไมไม่กินเหล้าคงจะอิ่มแล้วล่ะสิท่างั้นฉันจะกินเองกันแล้วกันนะ
อ๋อ อ้าว อ้าวกินหมดเลยฮึฮึ
อืมหย่อยหย่อยหย่อย
โอ้ย งานเธอสนุกสนุกนะจ๊ะคุณจิ้งจอกแต่ว่าฉันต้องลากลับก่อนนะจ๊ะเออพอดีพรุ่งนี้ฉันกำลังจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านพอดีจ้า จึงอยากจะขอเชิญเธอไปงานเลี้ยงด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอให้เกียรติเชิญฉันมาในงานวันนี้นะจ๊ะอุ้ยตายแล้วไม่ต้องเอาของขวัญไปแล้วนะจ๊ะเพราะมันเป็นงานเลี้ยงแบบสนุกสนานเท่านั้นหวังว่าคงจะไม่ปฏิเสธนะจ๊ะ
อืม โอ้ยดี อื มดีจ้าดี โอ้เหรออืม โอ้โอยเชิญไปงานเลี้ยงโดยไม่ต้องเอาของขวัญไปเหรอแหมบังเอิญว่าฉันว่างพอดีเลยรับรองไปแน่จ้า
อือหือ จ้าบ๊ายบาย
แฮ่เรื่องกินฟรีใครจะปฏิเสธเล่าคอยดูนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะฉันจะไม่กินอะไรอีกเลยเพื่อเก็บท้องไว้กินงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ให้เต็มที่ไปเลย <laughs>
จ้า
ฮัลโหล สวัสดีครับอ๋อคือว่าผมมาตามคำเชิญแล้วครับ
อ๋อเอาละจ้า
อืม
ตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ลงมือทานซุปที่ฉันปรุงด้วยสูตรพิเศษกันได้เลย
อืม อืม
ซึ่งในซุปนั้นมีทั้งปลากบหมักซอสรับรองว่าอร่อยมาก
อ่าฮะอ่าฮะดี แหมฟังแล้วน้ำลายใหญ่เอออุ้ยชักอยากจะกินแล้วสิ
อืม
ไหนล่ะซุปพิเศษที่เธอว่าฮะ
อ้าว อยากทานก็ทานเลยสิคะคุณจิ้งจอกวางอยู่ตรงหน้าแล้วไง
ฮะเนี่ยนะ อาหารอร่อยของเธออยู่ในเหยือกคอสูงๆเนี่ยนะ แล้วเราเราเราไม่ใส่จานเหรอจ๊ะ
โอ้ไม่ได้จะไม่ได้ คืออาหารพิเศษที่ฉันทำเนี่ยนะ ต้องใส่เหยือกอย่างนี้ถึงจะอร่อย ถ้าขืนใส่จานแล้วก็จะจืดชืดไม่เป็นท่าเสียรสไปเลยจ้า เอาแล้วนะ ลงมือทานกันได้เลยค่ะคุณจิ้งจอก
ลองมั่ง นี่ยุยยุย
อ้าวเป็นยังไงบ้าง
พยายามเต็มที่แล้ว
กินสิจ้าคุณจิ้งจอก
โอ้ยเงยโอ้ยเจ็บจมูก
อ้าวแล้วทำไมไม่ทานล่ะจ้าอร่อยมากเลยนะ
คือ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 
ดูสิเพื่อนๆฉันทานกันอย่างอร่อยอร่อย
แขน กินไม่ได้ เฮ้ยแขนแขนมาก
โถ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 ตายจริง จะรีบกลับแล้วเหรอจ้าคุณจิ้งจอกเสียดายจังเลยอ้าแต่ก็เอาเถอะจ้า จะกลับก็กลับ อาหารในเหยือกเธอเดี๋ยวให้เพื่อนๆฉันทานกันแล้วกันนะจ๊ะ
อุ้ย มีมาตอกย้ำอีก
บ๊ายบาย หวังว่าอาหารคงอร่อยถูกปากนะจ๊ะคุณจิ้งจอก บ๊ายบาย
เฮ้ย โอ้ยจะบ้าแล้วตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินอะไรเลยอาหารงานเลี้ยงบ้านยายนกกระสาก็กินไม่ได้โอ้ยหิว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 มากเลยโอ้ยต้องคุยขยะไง เออมีแค่กระดูกชิ้นเล็กนิดเดียวเองเหรอเนี่ยโถ่เอ้ยบ้าที่สุดเลยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินนะยับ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 ย่อยเหมือนกันเว้ยยับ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 
ฮ่า จบไปอีกตอนแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเราใช้เล่ห์กลกับคนอื่นได้ คนอื่นก็จะใช้เล่ห์กลกับเราได้เช่นกัน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ